สบายดีพี่ๆ FC ทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอ๋เอ๋ Laogirl เด้อ ตอนนี้น้องโอ๋เอ๋ก็กำลังเดินทางไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องพอดีว่า เจ้านายเพิ่นขยายสาขาออกไปอีกเนาะอีกหาหนึ่งอยู่จ๊อดแฟร์พี่น้องโอ๋เอ๋ก็เลยต้อง เปลี่ยนเวลาการเฮ็ดงานเนาะเปลี่ยนสถานที่เนาะย้ายหานไปอีกเนาะพี่น้อง ก็เลยออกมาตอนสวยๆเนาะเดี๋ยวมื้อวานนี้โอ๋เอ๋ไปเฮ็ดแล้วเนาะมื้อหนึงแต่ว่า บ่ได้ถ่ายตอนเดินทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้โอ๋เอ๋สิพาพี่น้อง เดินทางไปเฮ็ดงานนำกันเนาะพี่น้องว่าการเดินทางของโอ๋เอ๋สิเป็นจังใดเนาะพี่น้องกะสิยุ่งยากกว่าบ่อนเก่าแน่เพราะว่ามันเดินทางไกลกว่าเก่าเนาะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจังใด แต่ว่ากองทัพก็ต้องเดินโดยท้องเนาะพี่น้องพอดีว่าโอ๋เอ๋ไปแวะซื้อ แนวกินไปกินอยู่บ่อนเฮ็ดงานเนาะ <laughs> เพราะว่าบ่อนเฮ็ดงานหาของกินยากพี่น้องแบบของกินที่ว่าแบบ ค่าซ้ำค่าแห้งเฮานะ <laughs> ตอนนี้โอ๋เอ๋ก็ได้ตั๋วแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปลงอโศกพี่น้องโอ๋เอ๋ลงแล้วว่า <laughs> ต้องไปฟังใดพี่น้องบ่ฮู้มาถือฟังหรือบ่เนาะตอนนี้เฮาอยู่ BTS ราชเทวีเนาะ ไปทางเฮาก็คือเนาะเส้นทางพระรามเก้าพี่น้อง ขึ้นมาถารถเนาะตอนนี้ก็อยู่ถึงซานศาลาแล้ว ว้ายฮ้อน รถยังบ่มาเนาะเดี๋ยวรอถ่ายอีกสักหน่อยหนึ่ง อันเด้พี่น้อง รถมาแล้ว ว้าย เดี๋ยวสิลงไปลงอโศกเนาะแล้วก็สิไปต่อ MRT สุขุมวิทไปพระรามเก้าพี่น้อง หอบ รถมาแล้ว หารถจังน้อยเนาะ อยู่ใช่แล้วบ่ถือ รถมาบ่ถึงนี่ ถ่ายอยู่นี่ก็ได้ อันนี้ ปลายรถนี่ไปหอดแต่ซ้ำโลงเนาะ แต่กสิกายให้อยู่ดอก ถ้าต้องเทิงเลย ฮะ อุ้ยมื้อนี้คนบ่หลายปานใด เพราะว่า ตอน บ่ทันค่ำเนาะ ตื้อ กลางเว้นคนบ่หลายปานใดพี่น้องถ้าเป็นคืนแหย่กันเลย ไปเลย ต่อไปเนาะหลังจากราชเทวีต่อไปก็สิเป็น สยามเนาะสถานีสยาม
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีลมได้ที่สถานีนี้ประตูรถจะเปิดด้านขวา
เอาเบิ่งครั้งนี้ดีกว่าพี่น้องอันนี้อยู่หน้าสยามพารากอนเนาะ พูดเลี้ยวไปคนมักหลาย แดดเป็นไดก็เขาเกิดได้พี่น้อง เห็นบ่ พูนทางนั้นก็อยากกระทายหูขึ้นมาค่ะนะ <laughs> อ้าวไป เดี๋ยวเราไปต่อเนาะ
สถานีสำโรงเป็นสถานีสุดท้าย
อันนั้นก็เป็นตึกใบยกพี่น้องเขียวๆนะเห็นบ
Attention please.
่
This train terminates at สำโรง
อันสูงๆนี่ก็เป็น เซ็น พัฒนาบ่ เซ็นเตอร์พัฒนาบ่อิหยังอ่านบ่ถูก นี่ บรรยากาศในใจกลางเมืองเนาะตึกใบยก แถวนี้ก็รถติดติดพี่น้องติดบ่ให้ว่าเลย สองข้างทางมีแต่ตึกสูงๆทั้งนั้นเลย ถึงแล้วสถานีเพลินจิตเนาะ เอ้ยชิดลม
ชิดลม
<laughs> ลงแล้วมัน
It's still our stop. Then from there, let's take a car. Then from there, take a cab. Yeah, just keep it. Yeah.
สถานีต่อไป นานา Next station นานา สถานีต่อไป อโศก ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้ Next station Asok Interchange with MRT อโศก
ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปต่อ MRT เนาะพี่น้อง โอ้ถ้า MRT ต้องทางออก3แต่คนร้ายค่ะขนาดเลย ส่วนเราต้องส่งบัตรคืนเนาะพี่น้อง
กรุณาถอดของ
อ๋อออกต้องสอดค่ะ คือข่อยตะกี้เดี๋ยวเนาะบ่จัก คนหลายคักเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้เพราะว่าเป็นสถานีเชื่อมต่อแล้วก็เป็นบ่อนคนหลายเนาะพี่น้อง เป็นใจกลางเมืองเลย แม่นบ่แถวใดก็ใจกลางเมืองตลอดแถวนี้นักท่องเที่ยวก็หลายเนาะ ทางออก3เนาะพี่น้อง ไปต่อ MRT สถานีสุขุมวิทเนาะ ปลายทางสู่ MRT พระรามเก้าพี่น้อง <laughs> นี่ ยามมื้อแลงนี่สิได้ย่างลงไปดีนะพี่น้องแต่ว่า ยามตอนสวยๆแบบนี้นะสิมีบันไดเลื่อนให้ลงอยู่เนาะ ถ้าว่าตอนกลางคืนแบบ สี่ ทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มไปแหละ สิมีแต่บันไดเลื่อนขึ้นพี่น้องบ่มีอันเลื่อนลง คันยามมื้อแลงสิเลื่อนขึ้นไปสองอันเลยเด้พี่น้อง โพดว่าคนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้คนบ่หลายปานใดพี่น้อง มื้อนั้นน่ะป๊าดซ้ำอยู่หมอชิตเลย <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฝั่งนั้นคนหลายโอเอเลย มาซื้อฝั่งนี้เนาะพี่น้องคนบ่หลาย <laughs> นะเดี๋ยวลงไป รอรถกันเลยเนาะพี่น้อง จวด ก็สิไปทันเวลาบ่เนาะ <laughs> เวลาในการเดินทาง ไว้สู้ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องคันเฮ็ดลิ้นเฮ็ดหัวแบบโอเอทายแบบนี้ก็คือสิกินเวลาไปหลายเติบเนาะ แล้วสิลงพังได้บัดนี้ <laughs> เดี๋ยว จำบ่ได้ต้องไปเบิ่งเนาะเบิ่งป้าย เดี๋ยวมาถึงฟังบ่วะ นี่เนาะเฮาสิเบิ่งทางหน้าเลยพี่น้อง เบิ่งตัวเขียวๆหั่นเนาะ สุขุมวิทไปเพชรบุรีไปพระรามเก้าถึงแล้วพี่น้อง อ่ะรออยู่นี่ เดี๋ยวรถมาเนาะอีกประมาณจังนาที บ่มีบอลบอกเนาะ ตอนนั้นมีอยู่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่พี่น้องเหลืออีกประมาณ2 นาที ป้าพี่น้องฟังตรงขานะมาแล้ว ฟังตรงขามาแล้วคนเต็มเลย คนเต็มเดี๋ยวฟังตรงขามาแล้วฟังห้าวก็ยังสิบ่เฮิงมาได้เนาะพี่น้อง คนหลายแฮง ใกล้แล้วใกล้แล้ว มาแย่งเบิ่งตัวเองจักหน่อยบ่เห็น รถมาแล้วพี่น้องป๊าดคนเต็มยัดเลย <laughs> พอสิได้ถ่ายคลิปบ่เนาะพี่น้อง คนเต็มเลย
ก็ไม่ได้ติดอะไร ต่อให้ใครไม่เห็นอ่ะมันก็
ป๊าด
เราเองได้เขาบอกว่าคุยกับเขาได้
เดี๋ยวถ่าให้เขาเจะออกก่อนเบิดเนาะ เขาจังเขา
ใช่อะ Shopee อ่ะก็ติดไว้อะไรเงี้ย
โห คนเต็มเลย
มันไม่แคชแบ็กได้ไง
นี่ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ทางออกหนึ่งไป อาคารจูนทาวเนาะทางออกสองสิไป ยังศูนย์เส้นทางพระรามเก้าเนาะแล้วก็ห้างแกนพี่น้อง ตัวที่สามนี่ก็ห้างจีแกรน <laughs> ยังของจีทาวเวอร์แกรนเนาะพระรามเก้าติดกันเนาะ ทางออกสองกับทางออกสามที่อยู่ฝั่งเดียวกันเด้อพี่น้องแต่ทางออกหนึ่งสิอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะเดี๋ยวโอเอสสิพาพี่น้องออกทาง ประตูสองเนาะ นี่ ประตูสองพอดีออกไปหน้าเส้นทางพระรามเก้าเลยพี่น้อง
ได้ยินไหมเนี่ยแก
ไปนำกัน <laughs> ตืดพี่น้อง ยางเป็นยาง ท่านโมงท่านเวลาบ่เนาะขอย <laughs> นี่มันก็สิมีป้ายตลอดเนาะพี่น้องมีแต่เฮาสังเกตเอาเด้อ อ่ะเดี๋ยวต้องขึ้นเรียนแหละพี่น้องว่าร้ายจะลืมข้าวละ ต้องขึ้นเรียน ไป นั่นนี่คนบ่หลายปานใดเนาะแต่ว่าตอนขากลับคนก็หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย พอช่วงเขาเลิกงานก็จะเลิกงานเนาะ ตืด นี่เนาะขึ้นมาระหว่างทางออกสองเนาะพี่น้องอันนี้ทางออกสองเนาะขึ้นไปก็ ถ้าไปตรงก็คือ เป็นสันใต้ดินของเส้นทางพระรามเก้าเนาะถ้าเลี้ยว ขวามาแบบนี้ก็เป็นทางออกสองหน้าเส้นทางเนาะ <laughs> ออก ส่วนถ้าไปตรงเนาะเป็นออฟฟิศซื้อนี่พี่น้องเป็นชั้นใต้ดินมีแต่แนวกินเนาะมื้อนั้นโอเอถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำเลยเด้อ แต่มื้อนี้สิขึ้นทางออกสองเนาะ ทางออกสองไปขึ้นหน้าห้างแล้วก็ต้องได้ ย่าง ไปทางหลังห้างเด้พี่น้องเพื่อไปเฮ็ดงานเนาะ <laughs> โอเอบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ในเซ็นทรัลเนาะพี่น้องอยู่จอร์จแฟร์หลังเซ็นทรัลพระรามเก้าเด้อจ้า ใครแต่มีบันไดเลื่อนเนาะพี่น้องเขาใส่ราคาหลากเลย ย่างขึ้นย่างลง ถึงแล้วจ้า หอนได้เป็น แฮม นี่เนาะถ้านะ นี่ เดี๋ยวไปฟังตรงขาวก็จะเป็นทางออกหนึ่งเนาะพี่น้องทางออกหนึ่งอันนี้ที่ว่ามีอุโมงค์ อะนะข้ามทางอะนะระหว่าง ทางออกหนึ่งกับทางออกสองถ้าไปเบื้องพุ้นเนาะ จะเป็นทางออกสาม อันนี้อยู่หน้าเส้นทางพระรามเก้าเลยพี่น้อง ไป ฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้วหน้าเส้นทาง <laughs> เดี๋ยวยางไปเห็นงานกะใกล้เติบอยู่เด้อพี่น้อง ย่างอ่ะผ่านห่างไปเนาะข้อหนึ่งมันสิมี ประตูออกทางด้านหลังนำเนาะ ฮอดแล้วพี่น้อง เป็นจังใด อันนี้หลังเส้นทันเนาะ อยู่ฝั่งขวามือนี่ข้างนี้นะพี่น้อง ที่ใช้แหละค่ากำแพงอยู่ <laughs> ฝั่งนี้นี่ก็สิเป็นโซนเก่าเนาะโซนที่เขาเจ้าเปิดหลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องจอดแฟร์เนาะ แต่อันนี้สิเป็น โซนใหม่บอนที่โอเอสิมาขายของไก่อยู่โซนใหม่เนาะพี่น้อง อยู่ไสอันนี้โซนที่เขาจะเปิดแล้วเนาะ โซนนี้เขาจะก็เปิดเริ่มเปิดให้บริการแล้วก็มีเนาะพี่น้อง ตลาดจอดแฟร์เขาจะสิเปิดประมาณ4 โมงเนาะ4 โมงแลง <laughs> ไปพี่น้อง แค่นี้ก็สีส่วนลายแมน แนวกินเนาะแนวกินลาย แต่กะแพงหั่นแหละพี่น้อง นี่อันนี้โซนใหม่เขาจะห้างก็เปิดแล้ว บางหานก็ยังบ่แล้วเนาะพี่น้องโซนใหม่ บางหานก็เปิดขายแล้วบางหานก็ยังบ่ทันละแล้วเทื่อเนาะ ใช่ละบอนถอย <laughs> เดี๋ยวบ่จำล็อกบ่ได้เฮ็ดได้เลยเนาะ นี่อันนี้เป็นอาหารพวก อีหยังเลย อ่านบ่ออกบาดนี้ ที่นี่ก็เด่นๆโอเอคือเห็นก็คือต้มเล้งหั้นนะ แดดนะพี่น้องตอนนี้ยังแดดอยู่ ฟาดพี่น้อง โซนที่โอเอมาขาย ยังมิดอิ่มซิมอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มิดอิ่มซิมอยู่เนาะ โอ้ย หอนคักเหือสัตว์น้องเลยพี่น้องข้าสัตว์โอเอกับสิคอโตแบบ เปิดร้านก่อนเนาะ <laughs> เพื่อความเรียบร้อยนะเฮาเปิดร้านใหม่เนาะกะสิมาเช็คหาความเป็นระเบียบเรียบร้อยจักหน้อยนึงค่ะเลย อีหยังที่มันยังบ่ทันละเขาที่เขาทางเนาะเฮาก็ขายหมู่ว่านี่เป็น มื้อทำอิฐ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำข่อยบัดนี้ กินข้าวค่ะพี่ พี่มาตั้งแต่กี่โมงคะ
บ่าย 2
โอ้ <laughs> น่าจะร้อน
ร้อนมาก
สรุปใช้ได้ยัง
คะ
ยังไม่เปิดไฟอีกเหรอ
ยังถ้าเปิดอ่ะอันนี้เปิดอัตโนมัติเลย
ฮะ
ถ้าเขาเปิดไฟเนี่ยอัตโนมัติเลย
อ๋อ
แสดงว่าเขายังไม่เปิด <laughs> ถ้าไฟติดเมื่อไหร่ไฟมาตอนนั้นแหละ <laughs> มาหอดไฟก็ยังบ่มาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวข่อยก็บ่มีอารมณ์เฮ็ดเวียก มาหากินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเป็นลมก่อน <laughs> ฮ้อนแห้ง มีพัดลมกะตอนนี้ยังใส่บ่ได้พี่น้อง แถมลืมเอาแนวมัดผมมา สระหัวมาแต่ก็ลืมเอาแนวมัดผมพี่น้องเอ้ยประสุประสะไป
เอาไว้กัน
สุสุ บ้านก็เอิ้นปึกซึกเนาะ มากินข้าวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคำโทรมา ตอนดึกๆก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่ ว่าหนาคือไซส์แท้ <laughs> ไฟเนาะ เจ้านายเขาก็มาเปลี่ยนไฟให้ใหม่เนาะพี่น้องแจ้งสว่างขึ้น น่าฮักบ่พี่น้อง
แล้วนี่ไงแล้วมึงก็เดินไปดิกูอยู่ตรงร้านตรงเนี้ยมึงเดินลงมามึงก็เห็นกูแล้ว
ตามุตามิเลย ของก็ยังบ่ทันละลายไปเลยเนาะพี่น้องฮะก็เอามาเติมเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย มุมนี่ก็วีเบิ่งแล้วก็น่าฮักอีเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งข้างนอกแหง ข้างหน้าร้านตรงข้ามก็เป็นร้านธงเนาะพี่น้องขายธงกระเป๋า โซนนี้ก็เป็นโซนแฟชั่นหันหาใส่กันเนาะพี่น้อง ทั้งข้างร้านกับพี่น้องเอ้ยร้านนี้แฮงเป็นตาแพงคัก พูด เราจัดแบบ สำงานแต่งเลย <laughs> น่าฮัก <laughs> เจ้าของหายกันนะฮะพี่น้อง น่ารักพูดเพราะ นี่มันน่าฮักเลยสะพี่น้องเอ้ย หานอื่น <laughs> หานนี้ส้นไปเที่ยวทะเล
ใช่แถวทะเล
<laughs> เอาไปเสร็จแล้วผู้หนึงไปเสร็จแล้ว
เล่นสงกรานต์ สงกรานต์ไงสงกรานต์เล่นนะ
เด้อพี่น้องผู้ได้มักแบบโซนอันแบบไปหลินสงกรานต์ว่าซั่นเนาะ
ใช่เอาถ่ายถ่ายถ่าย
<laughs> นี่ แม่ค้าก็สวย
นั่นเนาะ
ไปไหนแล้วคนนึง
พี่เขาไปหาอะไรกิน
อ๋อ
หิว
ไอ้คิส <laughs> โอ้ยพี่น้องอันนี้เป็นเทียบดาอุ้ยเหลี่ยมมามาก <laughs> เดี๋ยวเขาสิเจ้าสิหายหัวสิแล้ว <laughs> นี่พี่น้องมัน โอ้ย ก็ไปไกลบ่ได้เนาะ มีคนเฝ้าฮ้าน <laughs> นี่เป็นร้านเสื้อผ้าเนาะพี่น้อง นี่หลายเลย มีแต่อันน่าฮักน่าฮักเลย
เดินไปสุดซอยเลย เดินเรียบ
ให้เดี๋ยวร้านหาย <laughs> เดี๋ยวร้านหาย นี่ก็เป็นตาแพงพี่น้อง ตาแพง ราคากะใส่แล้วบ่เห็น พอฟังอยู่เนาะ ตัวใหญ่ 390 ตัวนั้นละ 180 ทางนั้นก็เป็นแฟชั่นคือกันเนาะพี่น้อง สำหรับโซนใหม่ซั่นดอกว่า อันที่ส้มๆ ก็จักว่าสิเปิดเป็นร้านอาหารบ่จัก อันนี้ยังบ่ฮู้ว่าขายหยังเนาะพี่น้อง ยังบ่มาอยู่ ปิดร้านแล้วจ้า เดี๋ยวใกล้กำลังสิกลับบ้านเนาะพี่น้อง มื้อนี้ฮุบๆ หอบๆ แน่ เพราะว่าเจ้านายเอากระติกมาให้ <laughs> เอามาล้าง มันฮ้อนเนาะ ก็เลยเอากระติกน้ำแข็งมาใส่ มื้อนี้ยังใส่บ่ได้ <laughs> เดี๋ยวกะสิกลับบ้านก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะสิขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง กะสิประมาณนี้เนาะ งานโอ๋เอ๋กะขายของน้อยๆ เนาะ <laughs> ขายเสื้อผ้าจิ๋วๆ เนาะพี่น้อง แต่บ่แม่นของเด็กน้อยเด้พี่น้องเอ้ย ของวัยรุ่นโตจิ๋วๆ เนาะ <laughs> จั่งซั้นกะสิขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย